สวัสดีค่ะ หมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 พบกับการดูดวงรายวันทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบ ค่ำเดือน แปด ปีฉลู กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอนินด้วยนะคะ คลิปนี้ขอแค่ สามไลค์ก็พอ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูชาววันพฤหัสค่ะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้นคิงถือเหรียญเลย วันนี้ชาววันพฤหัสจะทำอะไรก็ต้องมีการวางแผนนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีการเงินค่อนข้างหัวหมุนค่ะ มาดูเรื่องการงาน การงานนี่ขึ้นสองเหรียญเลยค่อนข้างชัดนะ วันนี้งานมันไม่ค่อยลงตัว ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับสถาบันการเงินทำงานเรื่องบัญชี วันนี้ก็เรียกว่าเออหมดแรงกันเลยล่ะค่ะ แล้วถ้าจะไปเซ็นสัญญาอะไร เปิดกิจการหรือว่าเปิดตัวสินค้าไม่ค่อยแนะนำนะวันนี้ ให้เป็นการเตรียมงานมากกว่า มันจะขลุกขลัก มันจะไม่มีความพร้อมนะคะ สองเหรียญที่กลิ้งไปจะกลิ้งไปกลิ้งมา มันบอกสถานการณ์ว่า ถ้าคุณจะดันทุรังทำ มันจะอยู่บนฐานของความไม่พร้อม แล้วมันจะต้อง เอ่อ เรียกว่าจับแพะชนแกะเหนื่อยหน่อย ใช้คำว่าหน่อยไม่ได้เหนื่อยเยอะเลย เพราะกลับบ้านน่ะแปดดาบ แล้วต้องหมุนกันแบบว่าสลับสับเปลี่ยนจัดวาง ต้องเคลียร์ บางทีอยู่ดีๆทำเสร็จแล้วมีคำสั่งย้ายปุ๊บปั๊บ เปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงความไม่นิ่งเกิดขึ้นในงานนะคะ จนคุณเล่นเอาเครียดอ่ะ นะมาดูเรื่องการเงินบ้าง มาดูด้านการเงินการเงินถือว่าค่อนข้างดีนะ สภาพคล่องทางด้านการเงินดี ถ้าจะติดต่อสถาบันการเงินระดมทุน เพื่อที่จะไปเปิดกิจการ ถือว่าสิ่งที่คุณคิดคุณปรารถนาสมหวัง คนทำมาค้าขายวันนี้โกยเงินโกยตังเข้ากระเป๋าค่ะ เขาเรียกว่าทำมาค้าคล่อง เจ้าชะตาเป็นคิงเหรียญน่ะ แล้วเงินเป็นควีนเหรียญ สภาพคล่องดี ใครที่เล่นสนุกเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้ <laughs> อาจจะมี เขาเรียกว่าช่วงนี้เงินขึ้นมือ มาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพให้ระวังเรื่องระบบภายในนะคะ ต่อมลูกหมาก มดลูก ตับไตเราเนี้ย เรื่องดื่มมากเกินไปหรือเปล่า ดูแลสุขภาพตัวเองสักนิดนึงนะคะ ถ้ามีแปดดาบเข้ามาเนี่ย ไอ้สุขภาพที่ว่าเนี่ย ละเลยไม่ได้นะ ไปหาหมอสักหน่อยก็ยังดีนะคะเพราะถ้าเดวิลเป็นอะไรมันเป็นภายในแล้วเราไม่ค่อยรู้นะ ไป ไปตรวจไปเช็คสักนิดนึง เพราะตัว body ของคุณก็ยังแข็งแรง ถ้ามัน แต่ไม่อยากให้ละเลยนะคะ มาดูเลขนำโชคบ้าง เลขนำโชคคือเลขสี่แล้วก็เลขสอง เสี่ยงกับยานพาหนะผู้ชายเป็นคนนำโชคในวันนี้นะคะ ยังไงก็ ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อย่าเพิ่งกดออกนะคะ มาพูดคุยกันท้ายคลิปก่อน มีอะไรต้องชี้แจง หมอเข้าใจนะคะว่าหลายท่านน่ะค่อนข้างเครียด ทั้งสภาวะเศรษฐกิจ ทั้งโรคระบาดที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นในการทำมาหากิน ขวางกั้นในเรื่องความรัก โควิดนี้ทำให้คนเลิกกันก็หลายคนแล้วนะคะ เรื่องเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงเลย ทุกคนแย่เพราะโควิด หมอก็เลยจะทำการไลฟ์สด อย่างน้อยๆด้วยสัมมาอาชีพ ความชำนิชำนาญของหมอก็คือตอบคำถามในเรื่องโหราศาสตร์ ก็เมื่อไลฟ์สดแล้วถ้าท่านใดที่อยากเข้าร่วม เชิญได้นะคะที่แฟนเพจ Facebook จะมีการแจ้งเตือนค่ะ ทาง YouTube จะแจ้งเตือนที่หน้าเพจชุมชน ที่หน้าชุมชนคุณก็เข้าไปดูหมอจะขึ้นโพสต์เอาไว้ ส่วนแฟนเพจ Facebook ก็จะขึ้นโพสต์เอาไว้ แจ้งล่วงหน้า เมื่อไหร่ที่ลงตัวมีความเสถียรเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต หมอจะพยายามทำให้สม่ำเสมอ และเวลาค่อนข้างให้มันชัดเจน ยังไงมาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันมาพูดคุยกันนะคะ ประคับประคองให้มันผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ ที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอเปิดอีกแพลตฟอร์มหนึ่งอยู่ทาง TikTok แต่ลงไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่า TikTok เนี่ย เหมือนไม่ใช่ทาง แต่ถ้าท่านใดที่จะแวะไปก็ search ชื่อเดียวกันค่ะ ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยทุกแพลตฟอร์ม แวะไปทักทายพูดคุยกันได้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ